ล้างเห็ด เธอดิ นี่ครับ ล้างเห็ดไว้ถ้าแกงกับจี่พี่น้อง เบิ่ง นี่ผัก เตรียมผักไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ผักอีตู่กับผักไส้พี่น้อง ผักปลอดสารพิษ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เตรียมเรียบร้อยแล้วครับ มันจะไปแกงครับมัน เห็ดเฟืองนี่น่าสิปิ้งนะ เห็ดเฟือง ล้างก่อนพี่น้อง นี่ครับ วัตถุดิบ นี่ครับ ล้างเรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอ้ย นี่พี่น้อง วัตถุดิบวันนี้นะครับ นี่ครับ ล้างงามๆ เลยเด้ครับ นี่ เห็ดเฟืองก็ได้เรียบร้อยแล้วเด้ครับ เห็ดปลวก ผักเตรียมครับ ทาแล้วคนแกง นี่ อุ้ย ล้างครับ วัตถุดิบ อาหารจากธรรมชาติ นี่ครับ ผัก เรียบร้อยแล้ว สิล้างผักเด้อพี่น้อง ได้เก็บดอกมะอึมาครับ ดอกฟักทอง นี่คือดอกไทร ดอกผัก นี่ผักอีตู่ นี่ครับผม เบิ่งตอนแกงพี่น้อง ตอนแกงแซ่บนะครับ เก็บมาจากนาเลยพี่น้อง ล้างทั้งหมดเลยพี่น้อง ผักอีตู่งามไป ผักอีตู่ใหญ่ ว่าบ่ นี่ครับ ผักงาม นี่ได้ไหม นี่ครับ ผักสวนครัวมันก็กินได้นะครับ เรียบร้อยเลยพี่น้อง ล้างหมดแล้ว ล้าง ล้าง แต่อันนี้แล้ว อันนี้ที่ยากอยู่ครับผม นี่ขาวแฮง กินหลาย นี่ไว้นี่ก่อนครับ ล้างแล้ว เรียบร้อยครับ นี่วัตถุดิบ